จุดประสงค์ของชมรมชมรมบิ๊กไบค์ไทยใจรักแผ่นดิน เราจะเน้นความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของมวลชน ซึ่งเราจะเสียสละ ส่วนตัวเพื่อส่วนรวม โดย ไม่มีงบประมาณใช้จ่ายใดๆจากทางกรมนพวกเราจะรวบรวมเงินกันเอง เท่าที่ทำได้และจะไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานมวลชนงานการศึกษา หรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่ให้ทางชมรมบิ๊กไบค์ไทยใจรักแผ่นดิน เรายินดีไม่ขัดข้องครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีท่าน พลเอกอนุวัฒน์นาควงศ์หรือว่าเป็นพี่ของเราเป็นผู้ก่อตั้ง รุ่นนี้ขึ้นมา จากหลายๆสิบมวลชนซึ่งบิ๊กไบค์เป็นชมรม อันดับเริ่มต้นของกรมน โดย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เดือนมีนา ก็เริ่มรุ่นหนึ่งขึ้นมาโดยผมได้เป็นประธานถูกคัดเลือกให้เป็นประธานรุ่นหนึ่ง จนปัจจุบันมีหกรุ่น และกำลังจะมีรุ่นที่เจ็ดเกิดขึ้น ทั้งหกรุ่นก็ได้เลือกชมรมอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ได้ คัดเลือกให้เป็นผู้ใหญ่ในชมรมก็ได้เป็นประธานชมรมบิ๊กไบค์ไทยใจรักแผ่นดินของกรมน โดยมีปัจจุบันนี้หลังจากรุ่นสุดท้ายรุ่นที่หกก็มีท่าน พลเอกชนาธิป บุญนาคหรือว่าพี่หมอของเรา เป็นผู้สนับสนุนและให้ความสะดวกของชมรมบิ๊กไบค์ไทยใจรักแผ่นดินตลอดมา จุดประสงค์ของชมรมชมรมบิ๊กไบค์ไทยใจรักแผ่นดิน เราจะเน้นความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของมวลชน